สวัสดีครับผม เจอกันนะครับผมนะโซล่าเซลล์ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับอีกเช่นเคยนะเจอผมก็เจอเกี่ยวกับการเจาะบ่อบาดาลนะครับผม วันนี้ก็วันที่ 20 พฤษภาคม 2517 นะวันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะช่วงนี้ลงใต้นะครับผม วันนี้เดินทางมาขุดเจาะน้ำบาดาลทาง FC ผมคุณลุงที่ยืนอยู่ด้านหน้าครับท่านตรงนี้นะเป็นลูกค้าเก่านะครับผมแกบอกว่าไม่เอาช่างคนอื่นแล้วเอาช่างอำนาจดีกว่านะพื้นที่ตรงนี้เขาบอกแกบอกว่าเขามาขุดเจาะหลายรอบแล้วไม่ได้น้ำนะครับผมวันนี้ผมมาฟุกอีกแล้ว น้ำเป็นหมื่นแน่นอนสวยๆตรงนี้นะครับผม คุณลุงเคยขุดเจาะกับทางทีมงานเราเมื่อปีที่แล้ว ปรากฏว่าประทับใจนะวันนี้แกก็ได้เรียกใช้บริการเราอีกแล้วก็พร้อมกับญาติพี่น้องแกเดี๋ยววันนี้ไปสอบถามหน่อยนะ FC ผมทางภาคใต้เนี่ยหรือคนไหนที่เข้ามาดูใหม่สอบถามผมเยอะเลยว่าช่างอำนาจเจาะจังหวัดไหนบ้างผมบอกเลยผมเจาะทั่วประเทศไทยนะครับผมทุกจังหวัดนะส่วนใหญ่เลยผมจะไปเจาะเฉพาะงาน FC ทำไมผมถึงไปเฉพาะงาน FC 1นะครับผม เพราะว่านะครับผมเราจะได้ไม่ต้องพูดเยอะการอธิบายงานก็ไม่ต้องยุ่งยากนะอย่างเนี้ยลุงแกไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยเพราะว่าหนึ่งแกทำงานกับเราแล้วแกรู้แล้วว่าเรารับประกันจริงดูแลจริงนะน้ำไม่ดีเราก็ไม่คิดตังค์จริงๆนะครับผม อันนี้เป็นคุณลุงเป็นไงลุง ประทับใจไหม
โอ้สุดยอด
สุดยอดลุงอยู่ที่ไหนแจ้งนะ
อยู่ อำเภอเคียนซา
สุราษฎร์
สุราษฎร์
อันนี้เป็นบ่อที่สองเนาะ
บ่อที่สอง
เดี๋ยวมาก่อนเจาะกับผมแล้ว
ใช่ใช่
มั่นใจไหมในตัวผมเนี่ย
โอ้สุดยอด100%อ่ะ1,000,000% แล้วกัน
พี่น้องชาวใต้เขาโทรไปถามผมเยอะเลยว่าเขากลัวว่าเวลาช่างมีเจาะมาเจาะแล้วบ่อมีปัญหาไม่มาดูแล
ใช่ใช่
แน่นอนไหม
แน่นอนแล้วก็ไว้ใจในอำนาจโซล่าเซลล์
ของแท้
ของแท้
<laughs> ขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงคำยืนยันกับทางลูกค้าเรานะครับผมสำหรับ FC ผมเนี่ยน่าจะได้ยินคำพูดนี้บ่อยๆนะครับผมจอดทั่วประเทศไทยไม่ได้น้ำผมไม่คิดตังค์อันนี้เรื่องจริงนะหลายๆคนโทรมาสอบถามผมเยอะเลยว่าไม่ได้น้ำเนี่ยคิดตังค์จริงๆหรือเปล่าผมบอกเลยเรื่องจริงครับบาทเดียวผมไม่เอาถ้าผมไม่ได้น้ำนะแต่ว่าถ้าจ้างผม มีตังค์ท่านก็จ้างผมไม่ได้ถ้าไม่ถูกใจนะครับผมไม่ถูกใจผมก็ไม่ไปเจาะเช่นกันบ่อละล้านผมก็ไม่ไปหลายๆคนโทรมาสอบถามผมเยอะแล้ว นะครับผมถูกใจถึงจะไปทำงานนะครับผม ถูกใจคุยง่ายพูดคล่องเจาะแถมนะครับผมง่ายๆนะครับผม จะจ้างผมต้องมัดจำล่วงหน้าจองคิวล่วงหน้านะครับผม0630075148สวัสดีครับผม